วันที่ 31 มีนาคม ตัวรัน Delta ก็ได้ทำการอัปเดตใหม่เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ การอัปเดตในรอบนี้ก็จะเป็นตัวเวอร์ชันเต็มนะครับผมก็คือเวอร์ชัน665-02 นั่นเองนะครับท่านผู้ชม สิ่งที่ผู้พัฒนาได้ทำการอัปเดตมาหลักๆเนี่ยก็จะมี Fully Bypass Anti Cheat นั่นเองนะครับผมก็จะเป็นการ bypass กันโปรแบบเต็มรูปแบบนั่นเองนะครับ แล้วก็ Safe on Hunt Game นั่นเองนะครับผมก็คือสำหรับ map ไหนเนี่ยที่มันเคยร่วม The Hunt เนี่ยนะครับท่านผู้ชมก็สามารถเล่นได้แล้วนั่นเองนะครับผมไม่ต้องกังวลเรื่องโดนแบนนะครับเพราะว่าในตอนนี้นะครับผมปลอดภัยแล้วนะครับไม่โดนแบนแน่นอนนะครับท่านผู้ชม แล้วก็ข่าวดีอย่างหนึ่งนะครับก็คือตัวรันตอนนี้นะครับผมไม่ต้องหาคีย์นั่นเองนะครับเพราะว่าทางผู้พัฒนาเนี่ยนะครับเขาก็ได้ฉลองการกลับมาของตัวรัน Delta นะครับให้คีย์ฟรีนะครับผมจำนวน 5 วันนะครับก็คือท่านผู้ชมสามารถเล่นได้แบบไม่ต้องหาคีย์จำนวน 5 วันนั่นเองนะครับก็สำหรับใครนะครับที่ยังใช้ตัวรันเวอร์ชันเก่าหรือเวอร์ชัน beta อยู่เนี่ยนะครับท่านผู้ชมก็สามารถเปลี่ยนมาใช้เวอร์ชันใหม่ได้เลยนะครับก็สามารถดาวน์โหลดได้จากคลิปนี้เลยนะครับก็ตัวรันเวอร์ชันใหม่นะครับเดี๋ยวผมจะตั้งชื่อไฟล์ไว้เป็นตัวเต็มให้นั่นเองนะครับผมก็ท่านผู้ชมสามารถไปดาวน์โหลดกันได้เลยนะครับเดี๋ยวผมจะแปะลิงก์ไว้ตรงคอมเมนต์ปักหมุดนะครับผมเพียงแค่ท่านผู้ชมกดไลค์กดติดตามนะครับผมเพื่อปลดล็อกลิงก์นะครับแล้วก็สามารถไปดาวน์โหลดในส่วนของตัวรันได้เลยนั่นเองนะครับก็ดาวน์โหลดได้ง่ายมากๆเลยนั่นเองนะครับสำหรับใครนะที่ยังไม่รู้วิธีการดาวน์โหลดนะครับหรือวิธีการใช้งานเนี่ยนะครับท่านผู้ชมก็สามารถดูตรงคอมเมนต์ปักหมุดได้เลยนั่นเองนะครับผมก็เคยทำคลิปไว้แล้วนั่นเองนะฮะในคลิปนี้นะครับผมก็ไม่มีอะไรมากนะครับก็ฝากท่านผู้ชมกดไลค์กดติดตามให้ผมด้วยละกันนะครับสำหรับคลิปนี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับผมนะบ๊ายบายครับผมเจอกันครับ